สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 22 มกรา 68 จ้า อากาศเริ่มอุ่นแล้วพี่น้อง สวยออกมาแดดออกบ่หนาวแล้วเด้อค่ะ สงสัยจะหนาวแต่ยามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้อากาศดีแล้วจ้ะ สวยออกมากะแดดออกฮ้อนๆ จ้ะบาดที่นี่ เอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวจ้า ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ คลิปนี้สาวบ้านนามีตัวเลขจากเจ๊หนองคาย มาเว้ามาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายว่าหั้นพี่น้องเอ้ย 23 ตรงๆ เต็มๆ พี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวเทิงบนเทิงล่าง เลขในตารางเพิ่นถ้าจับได้ ได้เทิงบนเทิงล่างพี่น้องจ๋า สุดปังพี่น้อง เพิ่นก็ถืกหลายอยู่จ้า เพราะว่าถืกเลขเพิ่นมัก เพิ่นว่า เอา อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเพิ่นเนาะ สาวบ้านนาบ่มักคักแม่นบัก 23 จ้ะ แม่นว่าเห็นปานใดก็บ่ซื้อ ย้อนว่าเลขบ่งาม อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะจ้ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ แต่ว่า FC ทางเจ๊หนองคายถามมาหลายหลาย มาไป มาไป มาแล้วจ้ะ มื้อนี้มื้อสันวันดี สาวบ้านนาได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนค่ะ ก็ฟังให้จบเด้อค่ะ เพราะว่าสาวบ้านนาเป็นกระบอกเสียงนำตัวเลขมาเว้า เพราะว่าทางเจ๊หนองคายเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ เพิ่นให้แต่ตัวเลขเนาะจ้ะ แล้วเพิ่นก็ฝากบอกว่าถ้าแม่นผู้ใดเนาะค่ะ มีโชคมีหมานเนาะค่ะ FC ผู้ใดก็ดังที่มีโชคมีหมานนำเพิ่น ถืกเลขนำเพิ่น ก็ให้เจียดไปทำบุญแหน่เด้อค่ะ 10 บาท 20 บาท 100 จั่งซี้ เฮ็ดได้เบิดเพิ่นว่า แล้วก็กรวดน้ำพร้อมเนาะค่ะ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ เทวดาประจำกาย เพื่อเพิ่นว่าสิได้ให้โชคให้ลาภ หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย คันเพิ่นได้บุญนำกันก็สิส่งเสริมให้ได้รางวัลใหญ่ ถืกรางวัลสามตัวตรง เพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นที่เพิ่นฝากบอกมาเด้อจ้ะ อย่าลืมเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นเป็นตัวเลขบอกบุญ ไปเฮ็ดวัดใดก็ได้ค่ะ หรือว่าเฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่ในบ้านก็ได้คือกัน เฮ็ดกับหมากับแมวก็ได้คือกัน ถ้าบ่มีเวลา เพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นคำเว้าเพิ่นเนาะค่ะ จ้ะ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเจ๊เอ้ย ให้เจ๊พุ้นละถืกรางวัลที่ 1 พุ้นเด้อ จัก 12 ล้านเนาะค่ะ สมกับว่าเพิ่นนำมาแบ่งปันบ่ได้หวังหยัง แค่เป็นสะพานบอกบุญเนาะค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดวัดใดก็ได้คือกัน เพิ่นว่า ขอแต่ว่าอย่าขาดบุญ ให้มีบุญหนุนนำเพิ่นนำว่าซั่น เพิ่นอยากให้ FC มีบุญเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้มีดวงสมพงษ์กัน เพิ่นว่าบอกเลขตัวใดก็ให้เพิ่นบอกถืกจ้ะ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะพาไปเบิ่งตัวเลขเจ๊หนองคายในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า สิไปเบิ่งงวดใหม่ สาวบ้านนาสิให้เบิ่งงวดเก่าก่อนพี่น้องจ้ะ งวดว่างหั้นเนาะค่ะ วันที่ 17 ว่างหั้นเพิ่นทั้ง 2 ทั้ง 7 เข้าตรงๆ 23 พี่น้อง เต็มๆ 23 7 ก็ออก 79 เลขในตารางเพิ่นน่ะค่ะ เบิ่งแหน่ 23 79 เต็มๆ เลยพี่น้อง ในตารางเพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะ เกือบทุกงวดเลยค่ะ แตกบนล่าง เฉพาะเลขในตารางของเจ๊หนองคายเด้อเลข6ตัวนี่ เดี๋ยวจะได้เขียนเนาะค่ะว่าเลข6ตัวแม่นๆเนาะค่ะในตารางนี่ แม่นอีหลีพี่น้อง จากที่สาวบ้านนาจับตาเบิ่งสุดปัง ปีหนึ่งหลุดอยู่ดอกงวดหนึ่งคิดว่า เพราะว่าเพิ่นก็เว้าทรงนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าปีหนึ่งสิเห็นหลุดอยู่ที่เพิ่นแบ่งปันสาวบ้านนามากะว่าแม่น5-6 เดือนติหัวก็หลุดเทียเดียวสำหรับเลขในตาราง จ้ะ กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเจ๊หนองคายนี่ขอบอกเลยป๊าดเลขเพิ่นสุดยอดพี่น้อง แต่ว่าหลายตัวแน่อยู่แต่ว่าเพิ่นสิเน้นเอาตัวเฉพาะเพิ่นมัก เพิ่นว่าเพิ่นได้หลาย เพราะว่าเพิ่นก็แล่นแตกบนแตกล่างเพราะว่าเพิ่นเจ็ดเพิ่นว่า7นี่มาสองเที่ยบนนี่เพิ่นเลยได้หลาย เพิ่นมักแล่นแล้วเพิ่นก็เลขใดตัวใดจับคู่ที่เพิ่นมักเพิ่นก็สิเอาหลายแน่จักหน่อยค่ะ เพิ่นก็เลยว่างวดว่างหันเพิ่นได้เป็นแสน เอาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะก็ถือว่าดวงเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับเจ๊หนองคาย เอาเสเบิ่งค่ะ งวดต่อมาค่ะงวดในวันที่ 1 กุมภาพันธ์68เด้อจ้ะนี่ ตัวเลขเจ๊หนองคายในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์68 วิ่งบนล่าง 4 กับ 9จ้ะวิ่งไปที่ 4 กับ 9 เด้อ จับให้41 45 49 61 65 69 85 81 89พี่น้องคือมักแต่น้องบัก85กับ49บัก8 89กับ49นี่ งามคักพี่น้อง จ้ะแล้วก็เลขที่ในตารางเพิ่นเนาะค่ะ แถวด้านบนมีเก้ามีห้ามีหนึ่งแถวด้านล่างมี4มี6มี8พี่น้อง เพิ่นสิจับนี่นี่นะคะนี่5885นี่6556นี่ จ้ะลองเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับ9119ให้เด้อนี่ แต่ว่า41เพิ่นจับอยู่พี่น้อง61เพิ่นก็จับนี่ เพิ่นก็เวียนอยู่ในนี่ล่ะค่ะในเลขตารางนี่สำหรับเจหนองคายเนาะค่ะเพิ่นก็สิเวียนเอาในนี่ล่ะแต่เพิ่นเวียนเอาบ่เบิด เนาะค่ะ สังเกตดีๆเด้อเลขสิตรงกันในเลขตารางนี่ล่ะ ถ้าแม่นว่ามักตัวใดที่เพิ่นบ่จับให้ก็จับเบิ่งแต่68เพิ่นบ่ได้จับเด้อค่ะ9889นี่เพิ่นจับอยู่96เพิ่นก็จับ เอาสังเกตเบิ่งเลขที่เพิ่นจับนะจ๊ะมักชุดใด ถ้ามักติดเก้าก็สิมี49 69 89 49 69 89เพราะว่าเพิ่นให้วิ่ง4กับ9เป็นบ่ถ้ามักเก้านี่ค่ะ49 69 89ถ้ามักหลัก4ก็41 45 45นี่บ่งามปานใดเด้พี่น้อง หรือสิมัก46นี่ จับเอาก็ได้นี่ มันมี46พร้อม แต่เพิ่นก็จับให้คือว่าเก้าหางเนาะค่ะ ทุกงวดเพิ่นสิจับประมาณนี้ ค่ะ เอาเดี๋ยวสิให้เปรียบเทียบเบิ่งงวดเก่ากับงวดใหม่ใส่กัน จ้ะก็สิได้เปรียบเทียบใส่กันแล้วก็สิได้เบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ย้ำเด้อค่ะ ให้นำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่คันมักก็ค่อยจัดเนาะค่ะคันขัดก็ผ่านพี่น้องจ้า ตามนี้เลยจ้า อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าถึกปิดกันคัก ขอเสียง FC ตัวยงของเจ๊หนองคายเนี่ยค่ะ ผู้ใดโศกผู้ใดมานำเพิ่นแน่เนาะค่ะพอได้เพิ่น ได้มีความสุขนำแน่คัน FC ถึกนำเพิ่นเนาะจ้ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะเจ๊หนองคายในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 68ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้เฮงรวยๆปังๆนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คุณ กะขอบบุญขอบคุณเจ๊หนองคายขอบบุญขอบคุณหลายๆที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ คลิปนี้เบาๆหลายใหญ่ไปขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC รวยๆเฮงๆปังๆสู่คู่สู่คุณเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ